อะไร
เฮ้ยมีลงสีด้วย
เหลืองด้วย
ดูดีๆดูดีๆ
คืออะไรวะ
ดูดีๆมันไม่ได้มีแค่สตรอเบอรี่เท่านั้นที่มีสีแดง
ไม่ใช่ทุเรียนไม่ใช่ทุเรศ
อะไรอะไร อะไร
ทุเรศ
ไม่ทุเรศไม่แอปเปิ้ล
เอาแอปเปิล
นึกดีๆไม่ให้ผลใหม่ผลใหม่
ไอเนี่ย
สตรอเบอรี่
ผลใหม่ มันเลือดแดงอ่ะ อะไรวะ
อ่ะ
เฮ้ยมีอีกมันมีอีก
ผลใหม่
ก็คือกลิ่น
ผลใหม่ผลใหม
รสชาติของกลิ่นมันเนี่ยมันจะออกเขียวๆหน่อยถ้ากินเขียวๆหน่อย
่
หิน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 
กรอบๆฮีนๆนิดนึง
เผ็ด
มีหลายสีด้วย
อ้าว
ดูดีๆดูดี
อ่า
เอ้ย
เอ้า
กินตัว
เฮ้ย
กินตัวใคร
เย้สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพวกเราทั้งหมดเลยนะคะวันนี้มาเล่นกันเยอะมากกับ gartic.io นั่นเอง
โอ้
เย่เย่ฮูเรฮูเร
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับปรางแจงพี่ไม้นะคะพี่แป้งพี่กิตแล้วก็พี่รันนั่นเองครับและรอบนี้เนี่ยเราจะมาแข่งวาดรูปกันนะคะและครั้งนี้เนี่ยเราก็คิดธีมกันมาแล้วด้วยแล้วทุกคนก็โหวตมาเป็นเสียงเดียวกันว่าเราจะเล่นในทุกๆอย่างที่เป็นธีมของ
ครับ
Grow a Garden
โหงั้นฉันขอเลือก
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นทีมสปริงเกอร์ก่อนเลยหนึ่ง
โอ้ยไม่เอาอะใครเขาจะวาดได้สมมติว่านะเอาผลไม้หรือสัตว์ก่อนดีอะให้เลือก
โอ้
เอาผลไม้ก่อนผลไม้ก่อน
โอเคได้ถ้าอย่างนั้นเราจะเริ่มที่ผลไม้ก่อนละกัน
ลุย
เย้
รอบของปางมาเลย
มาไอ้ปังไอ้ปังเลือก
เอาแล้ ว
อะไรอ่ะ
แงะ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 
อุ้ยสีชมพูรู้เลย
อะไรอะอะไรอะ
แงะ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 อันนี้ไง
อะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เออผมตอบได้คนแรกครับผมบอกเลย
เฮ้ยได้คนที่สามทันอยู่ทันอยู่
โอ้โห อุ้ยผมอุตส่าห์รู้แต่แรกแล้วอ่ะ
เหมือนป้าเหมือนป้า
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนแต่มันยังไม่ได้แบบ
มันง่ายอ่ะมันกากเกิน
มันไม่เหมือนมากเท่าไหร่อ่ะ
คือทุกคน
ต่อไป
อืม
ตอบถูกหมดเลยคือเราต้องตอบถูกไม่ถูกเนี่ย
เฮ้ยตาพี่กิต
เอาล่ะ
เอาเลยพี่กิตเร็ว
อะไรอะ
อุ้ยสีเขียว
ใจเย็นๆนะ
สีเขียวอะไรสีเขียวบ้างไอ้นี่ไง
อันนี้เปล่า
เฮ้ย
ไอ้ผลไม้ใหม่อ่ะ ผลไม้หน้าร้อน
อะไรอ่ะ
นี่
โอ้ยมีคนตอบถูกแล้วมีคนตอบถูกแล้ว
ตอบถูกครับตอบถูกครับ
ฮะ
เอาไม่ใช่น้อยมา
แอปเปิ้ล
คืออะไร
อะไรวะมะนาว
เออ มะนาวมีแล้วเหรอเออมีนี่หว่าเคยมีมั้ง
ไม่มีเฮ้ย
เฮ้
เอ
ยคุณต้องระบุด้วยมัน
๊
วู
สีอะไรคุณก็ต้องระบุ
้
เออผมอุตส่าห์วาดขนาดนี้ยังต้องระบุนะ
เออโอ้โห
<laughs> แล้วคือมันแบบสะท้อนแสงอะ
โอเคโอเค
เออ
ที่
ต่อไปต่อไปใครอะตาใครอะ
ต่อไป ตาพี่แป้งครับตาพี่แป้ง
เสียนแป้ง
ตาผมครับตาผม
เสียนแป้งเขามาเองครับเฮ้ยตาแจง
มาแจงอ่ะ
เอาตาแจงพี่ตาพี่
โอ้โห
เอาแจ้งก่อนโอเคได้ด
แจง
สุ่มสุ่มสุ่ม
ิ
ยากเหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนู
อืม
ฟ้า
ว่าหนูรู้หนูรู้
อะไรอะสีฟ้าเหรอ
โอ้โฮตอบได้แล้วครับผมเออ
เฮ้ยนานวู้ฮู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอบได้แล้ว
ง่าย
เฮ้ย
เปล่าอะ
มาก
อะไรอ่ะ
ก้อนอึ
<laughs>
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่
โอ้โฮผมว่าแป้งน่า
เบอร์เกอร์
เออถูก
จะรู้
คิง
แล้ว
ทำไมหนูพิมพ์ไม่ถูกอ่ะ
อาจจะพิมพ์
กินก็กินมาแล้วตัวเองอ่ะกินมาแล้ว
หรืออาจจะพิมพ์ผิดอะ
เออ
ด้วย ทำกินเองด้วย
อาจ
ชื่อเต็มไปหมดงงไปได้
จะพิมพ์ อาจจะพิมพ์ตาม
อะไรหนูพิมพ์ไม่ถูกอ่ะ
อา อาจจะพิมพ์ไม่ถูก
ค่ะ
พิมพ์ภาษาอังกฤษเหรอหรือภาษาไทย
อะนะ ภาษา
ภาษา
บอส
ไทย
ไทย
ไม่มีบอสไม่มีลอลิง
ใช่
ไม่จ้ำนี่คือไม้เอกนะจ้ำนี่คือไม้เอกนะเออ
อ๋อจะแพ้แล้วนะคุณ zbing
เฮ้ย
โอ้ย
เอาจริงนะ Candy Blossom เนี่ยมันต้องมีลอลิงนะพระเจ้าช่วย
ไอ้ปางมัน
ไม่
คุณคิดโจทย์น่าเกลียดมากครับ
ตั้งไม่มีลอลิง เฮ้ยตาพี่
เอาตามไม้
เอาพี่ไม้ตาม
ไหม
นะจ๊ะ
พี่ไม้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กล้วย
เฮ้ย ทุเรศ
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยหนูว่าหนูจะ
พอแล้วไหม พอแล้วไหม
เฮ้ยโอ้โ
แค่นี้ก็
เฮ้ย
ฮอ้าว
พอแล้วไหม
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรอะ
อ๋
เอ๊ะ
โอ
อ
้
คะแนนผมตีตื้นแล้วนะคะแนน
โอ้โ
พอแล้วเนี่
ผมตีตื้นแล้วน
ฮ
ยแค่เนี้ย
ะ
โอ้อะไร
ง่าย
โอ้โ
วะพี่กิต
เกิน
ฮ
ได้อ่ะ
เราก็นึกว่ามะนาว
<laughs> ไม่มีมะนาวด้วยเหรอ
โอ้ ย
มะพร้าวส้มโอรออาเซียน
มา
อะไรอะแค่ขึ้นสี
แป้งครับ
เป็นแป้งยังไงอ่ะ
ก็คือรู้เลยอะเสียนแป้ง
มาหนูแป้งบ้าง
ควรจะเลือกอะไรครับในรอบนี้
หือ
งงเลยนิ่งเลยเฮ้ยหนูรู้หนูรู้หนูรู้
อะไรวะ
เฮ้ย ไอ้ต้นนั้นน่ะ
เห็ด
ที่มันลูกเล็ก
อะไรอะไรลูกอะไรลูกอะไรอ่ะดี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 คิดดี
อืม
อันนี้บอกว่
ดีคิดดีดี
อะไรวะ
า
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ปังตอบถูกไอ้ปังตอบถูก
เฮ้ยอะไรอะ
โย
มันต้องมันคือบัตรเหรอ
ไม่ใช่บลัด
อะไรอะไร
วิมีลงสีด้วย
เหลืองด้วย
อะไรดูดีดีดูดีดี
คืออะไรวะ
ดูดีๆมันไม่ได้มีแค่สตรอเบอรี่เท่านั้นที่มีสีแดง
ไม่ใช่ทุเรียนไม่ใช่ทุเรศ
อะไรอะไร อะไร
ทุเรศ
ไม่ทุเรศไม่แอปเปิ้ล
อ้าวแอปเปิลนี่
นึกดีๆไม่ให้ผลใหม่ผลใหม่
ๆไอ้เนี่ย
สตรอเบอรี่
ผลใหม่ มันเลือดแดงอ่ะ อะไรวะ
อะ
เฮ้ยมีอีกมันมีอีก
ผลใหม่
ก็คือกลิ่น
ผลใหม่ผลใหม
รสชาติของกลิ่นมันเนี่ยมันจะออกเขียวๆหน่อยได้กินเขียวๆหน่อย
่
หิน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 
กรอบๆเออฮีนๆนิดนึง
เห็ด
เออมีหลายสีด้วย
อ้าว
ดูดีดีดูดีดี
อ่า
เอ้ย
อ้าว
กินตัว
เฮ้ย
กินตัวใคร
โอ๊ย ผมลืมเติมหอหีบ
เอ้ย
ยังไงยังไง
star fruit อ่ะมันคือ star
ยังไง พี่หอยล้านโอ้โห
อ่ะ
โอ้โหพี่เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
คำตอบคือพริกหยวกครับผม
ลืมเติมหอหีบ
สุดยอดสุดยอด
ตา
เฮ้ย
มาตา
พี่ลานครับ
ตาลานตาลาน
พี่รัน โอ้พี่รันมาช้าเปิดมาช้ามากอ่ะ
หนอน หนอนเหรอ
สีเทาเทา
อะไรอ่ะ
สีเทาคืออะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
สีเทาเหรอ อันนี้คือส่วนไหนอะปากของมันเหรอหรือไง
อืม
อันนี้คือผลมัน
เฮ้ยผลใหม่ผลใหม่อะผลใหม่ชื่ออะไรนะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะผลใหม่
นีออน
ผมพิมพ์ผิด
ฟอสไลท์ ฟอสซิล
ซิ่วอะไร
เฮ้ยถูกแล้ว
เย้
อ้าว
โอ้พี่กีดฟอสอะไร
โหเลือกโคตรยากเลยอันเนี้ยเลือกยากจริงคือเลือกยากไม่ธรรมดา
เออยากเกิน
มันพิมพ์ไม่ถูกอ่ะมันพิมพ์ไม่ถูก
นะ วาดก็ยาก
อ่ะผมใบ้เลยผมใบ้ให้
โอ้โห โอ้ย
<laughs> อันนี้ไม่เรียกว่าใบ้
โอ้ย
เอ้า
อะไรวะน่ะ
ยัง
ผมใบ้ให้
มันฟอสแล้วอ๋อมัน
โอ้ยเอาแล้วพี่กิต
ฟอสซิล
พี่กิต
ผมใบ้ให้ผมใบ้ให้
โอเค
ผมใบ้
โอ้ยเรียกว่าใบ้เรียกว่าเฉลย
โอ้โ
โอ้เอาตรงๆนะ
ถูก
ห
รู้ว่าฟอสซิลไลท์แต่ว่าพิมพ์ไม่ถูกอะครับ
โอ้น่าเสียดายน่าเสียดาย
เอ้ามันไม่ใช่ฟอสไลท์เหรอ
มันชื่อ Fossil Light ครับ โหเราเลือกอย่างยากเลยตายปัง
มาเหมียวครับมาเหมียวคุณจะ โจทย์ของคุณในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับ
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเป็นแบบนี้
บอง
เป็นแบบนี้แล้วก็นี่แล้วก็มีเอ้ยเฮ้ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เย้
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่รันตอบกระบอก
นี่ นี่ครับนี่
จะบอกว่า
ถูกไหมถูกไหมนี่
พี่รันพิมพ์ดีๆ
เฮ้ยมันเกือบถูกอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ่านี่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 
ไม่ คือเราไม่ได้เรียกว่ากระบอกเพชร
เออกระบอกเฉย
บองอะบอง
พี่ร้านจะทำให้แต้มฉันน้อยขนาดนี้สิ
เฮ้ย มันพิมพ์ถูกหมดแล้วเนี่ยทำไมไม่ถูกอ่ะ
โอ้
กระบองเพชร
ย
กระบองขึ้นกระบองอ่ะ
ปอเอชรอ
กระบองกระบอง
กระบองเพชร
เนี่ยก็พิมพ์แบบนี้เลย
ปอเอชรอเพชร
พี่ร้านพี่ลืมกระบอง
แต่ลืมเกาะลืมรอเรือ
กระบอง กระบองเพชร
ก็บอกมา เออตามพี่กิตตามพี่กิต
อืมโอเค
อะไรผลล่องหนเนาะ
ตอบก่อนตอบก่อนตอบก่อน
เดี๋ยวครึ่งดิบนครึ่งขึ้นเองอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ปัง
เออ
เฮ้ยรู้แล้วว่ะ
สีนี้แบบนี้ราคามันแพงฮิตอยู่
อุ้ย
อะไรวะ
เออ
คืออะไรอ่ะ
อ่า
มีแค่นี้เหรอ
ตามสีด้วยพี่กิตตามสีด้วย
แจง
ตำสีด้วยเหรอ
มัน มีอยู่ผลเดียวที่เป็นน้ำตาล
ให้เหมือนผลมันมากแล้วนะ
มันเรียกว่าอะไรวะ
เออพี่กิตวาดเหมือนมากนะ
มันเรียกว่าอะไรวะช็อกโกแลตคืออะไรอ่ะ
จริง
นั่นคนเดียวแล้ว
แค่อย่าคิดแย่
เมล็ด
เมล็ดโกโก้
โกโก้
กว่าจุ๊บแจงจะทำได้อะครับ
โคตรยากอ่ะเราจำไม่ได้อ่ะโกโก้คือแบบมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ
จริง
จุบีจุบีจุบีตาคุณตาคุณ
แบบนี้แหละ
เฮ้ย
ตั้งใจหน่อยพี่แจง
คือแบบว่าถ้ามันวาดอันนี้มันง่ายมากมันง่ายหมดเลยอ่ะ
แตงโม เฮ้ยวาดแค่นี้เหรอ
องุ่นคือ
เฮ้ย
เอ้ย ต่อเออีเอ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะพี่แจงอ๋อ
อะไรฝอยอะไรอะ
อ๋ออ๋อ
โอ้ว
นี่ฉันรู้
เฮ้ย
มันก็เม็ดเล็กเกินไงอันเนี้ย
เออเกินไป
อ๋อ
เล็กเกินไอจอเล็กเกินอันนี้กวนอะ
คิดว่าเมล็ดสตรอเบอรี่
โอ้โห
โอ้
เอาจริงตอนแรกพิมพ์ไปแล้วว่าเชอรี่
ไอ้แล้ว
เชอรี่อะไร
หนูตอบมะเขือเทศเลย
ไม่นะจ๊ะไม่นะจ๊ะ
อืม
เฮ้ย มา
ยังไง
มา อะไรวะ
อะไรวะน่ะ
อะไรวะน่ะ
ช้างเหรอ
อืม
อ๋อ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 
<laughs>
ช้าง ฮะ
ฮะ
ช้าง
เฮ้ยอ๋อนี่ไง
ว่าแล้วเชียว
สร้าง
ว่าแล้ว
คือแพ้
สาร
เชียวไม่เอาตรงๆนะ
เพราะอะไรรู้ไหมแพ้เพราะว่ามีคำว่าต้น
ทุเรศมากอะทุเรศมาก
<chuckles>
อืม
พี่รัน
คือถ้าจะเป็นแบบนั้นอะวาดเป็นต้นไม้ไม่ดีกว่าเหรอวาดเป็นสัตว์เลยเหรอ
พี่รัน เซเลอร์มูนเซเลอร์มูนบ้าอะไร
เออ
เดี๋ยวละหมุนอันนี้ชี้
แต่ละมูลนะ
เฮ้ยพี่ต้นหูช้างแล้วมันไม่ถูกอ่ะ
ชี้ตรงๆกันนะ
ไม่มีต้นไม่มีต้น
พิมพ์ขนาดชี้ขนาดนี้
อันนี้
<laughs> โอ้โห
เรา เอาผลมา
โอ้
โอ้โห
ยโคตรแย่ครับโคตรแย่ครับ
เสียนแป้งนี่เชื่อใจไม่ค่อยได้
ฉันจะวาดเป็น อุ๊ยอะไรวาดอะไรดีอะวาดอะไรดีอะไม่วาดดีกว่าค่อย
เอา
เอา
วาดตอนชั่วโมงสุดท้าย
ไม่ได้ว่าเลย
อะไรอ่ะ
หืม
ฮะ
อะไรอะ ลิ้นเหรอ
ยังไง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 มองเห็นยังมองเห็นยังมองเห็นยัง
น่าจะเป็น
อ๋อ
น่าจะเป็นเกาะของแกนดั้ม
อะไรวะน่ะ
เกาะของอีวาเกเลียน
อ้าวไม่ใช่ อ๋อ
อะไรวะ
ยังไงยัง
<chuckles>
มัน
ไงเฮ้ยวาดผิดวาดผิด
อะไรอะ
เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาจะตอบถูกไหมเนี่ยคุณวาดผิดอ่ะ
อะไร
วาดผิด วาดผิดวาดผิด
มันคืออะไรอะ
<laughs> ฉันรู้แล้ว ฉันเป็นคนคิดโจทย์ฉันเลยรู้
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย ไอเนี่ย มันคือมูนเมลอนอ่ะ แต่พิมพ์ล่อนไม่ถูกอ่ะ
แล้วมีลบด้วย แล้วมีลบด้วยอะไรวะ
คืออะไรอะ คืออะไรวะ
คือมูนเมลอนเขาวาดผิดไงเขาวาดมูนแมงโก้
โอ้
มันอ่านผิดมันอ่านผิด
โอ้โหแล้วแจ้งแบบคะแนนตกเลยอ่ะพี่แป้ง
มูนเมลอน
โอ้โห
มูนเมลอนไปวาดมูนแมงโก้
ไอคนคนนี้
<giggles>
โคตรแย่
ไม่ควร
เฮ้ยจะบ้าตาย
ผมแค่ วาดแค่ทีเดียว
อ่ะ
อ่ะ
คือรู้เลย
เฮ้ย
อืม
อ่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาโหย
เอ้ย
เย้และผู้ชนะในครั้งนี้นะคะก็คือไอ้ปานนั่นเองที่สองคือพี่กิตแล้วก็ที่สามคือพี่แป้งนะคะอุบาทมากพี่แป้งวาดผิดทำให้แจงโดนตัดคะแนนอุบาท
แค่นี้เลย อุบาทเกิน
น่าเกลียดสุดๆ
ทำไมมันโคตรไม่จริงจังอ่ะ
มีวาดผิดอ่ะ
<chuckles>
มาต่อกันเลยทุกคนมาต่อกันเลย
มา
รอบนี้ขอไม่แพ้นะ
อันนี้คือยากนะฉันพูดเลยตรงๆว่ามันยาก
อีกแล้วเหรออะไรเนี่ย
มันเป็นต้นที่หายไปแล้วแล้วก็ไม่ค่อยจะมีแล้วด้วยอ่ะหนูพูดเลยตรงนี้
อุ้ย อะไรอ่ะ
มันจะอยู่มันจะอยู่ตรงประมาณแบบอย่างเงี้ย
เย้ วู
คือถ้าเราจะเด็ดมันอะเราต้องดึงมันขึ้นมานี่
้
โอเค
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้
อ่ะ
เกือบถูก
ย
อันนี้ยากอยู่อันนี้ยากอยู่
แล้ว
สีช็อกโกแลต
บอกเลย
สีช็อกโกแลต
อืม มันคือสิ่งนี้แต่ว่ามีรสชาติที่แตกต่างเอาดิทุกคนเร็ว
อืม
โอ้ ว้าว
บอแมนมูนเด้อครับ
ไม่ใช่มูลมันสีนี้
บอแมนมูนครับ
สีนี้เลยเนี่ยสีนี้เนี่ยเนี่ย นี้เนี่ยเฮ้ยพี่ไม้ พี่รัน
นี่
ดิน แครอทผี
โอ๊ย
คำตอบคือแครอทช็อกโกแล
อะไรวะ
ต
แก้หรอช็อกโกแลต
ยาฮูยาฮ
ใครจะไปรู้
นะครับ
ู
เอ
แครอทช็อกโกแลต
อยากเกิน
ตอนนั้นยังไม่เล่นเลย
ไม่ใช่แฟนตัวยงไม่ใช่แฟนตัวยง
อ่าอ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้นยังไม่เล่นเลย
หนูขอเริ่มเลยแล้ว
ต่อไป
อืม
กันนะ
รอบต่อไปพี่กิตครับ
แป๊บนึงนะอืมไม่ใช่นะ
แตงกวา
เอ้ย
อะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ยพิมพ์ไม่ถูกอ่ะตกภาษาไทยอีก
ชืบ
เฮ้ย
สตร
ตรอ
สตรอ
ทำไมมันไม่ถูกวะ
อันนี้คือตามแบบพจนานุกรมไงสตรออ่ะเนี่ย
อ่ะบอกมาเลย
เออ
เออรอด
สตรอเบอรี่อ่ะอันเนี้ย
คือสตออะสตรอเบอรี่อะจริงๆแล้วนะคะอันนี้บอกไว้ความรู้ไว้นะคะทุกคนว่าคำว่าสตรอเบอรี่อะจะมีวอแหวนกลันสต
อุ้ย
รอวกลันนะคะทุกคน
เฮ้ยเรา
ช่ว
เก่งเกินช่วง
ง ภาษาไทยกับครูจุ๊บแจ
แล้วเบอร์รี่อ่ะไม่เคยเขียนรอเรือกรันด้วย
ง
เอา
ต้องมีนะครับคุณรัน
มีครับมี
เฮ้ยจุ๊บแจงรอบต่อไปจุ๊บแจงครับ
อะไรอ่ะ ต้องคือต้องได้ดอก
ดอกไม้เหรอ
ต้องเป็นดอกอะไรดอกอะไรเอ่ย
ทานตะวันปะ
ดอก อะไร
เข็ม
มันมีด้วยเหรอดอกเข็มอะ
ดอกอะไรดีนะ
ดูดีๆ
โอ้โห
ดอกลิลลี่เอ้ยดอกอะไรวะ
เฮ้ยใช่
ดอกม่วง
อ๋อ
เปล่า
ดอกไม้อะ เฮ้ยมันต้องขึ้นว่าม่วงมันต้องมีคำว่าม่วงอยู่แน่ๆดอกอะไร
ไม่มีม่วงเลย
อ้าว
ดอก
ไล ลาย
ดอกลา
ลา ลาเวนลาเวนเดอร์
แล้วพูดทำไมเขาห้ามพูดพูดทำไม
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
คนอื่นเขารู้หมดเลยไอ้ปัง
โอเค
เดอร์ต้องมีรอเรือกรันไหม
เอ็นถูกเลย เอ็นถูกเลย
มี
แต่
เฮ้ยตอนนี้คะแนนเริ่มตีตื้นมาแล้วนะครับน้องปัง35
ดอก
เอ้าโหเราพิมพ์ผิด
คะแนนนะครับ Jubjang 34คะแนนนะคะพี่กิต33คะแนนนะคะแป้ง26นะคะพี่ไม้กับรัน8
คือ ไอ้ปางโกงมากค่ะทุกคนคือรู้คำตอบปุ๊บมันพูดเลย คือแบบไม่ต้องให้
เออ
ขอโทษขอโทษ
คนอื่นทายเลยทำไม
คำตอบคือลาเวนเดอ
โอ้ต้องมีดอกด้วยเหรอ
งี้ดิ
ร์
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตัดคะแนนไอ้ปาง 30
ต่อไปไหมนะจ๊ะครับ
ไม่นะเจาะ
คะแนน
โอ้โหไม่เหลือเลยนะน่ะ
อุ้ยทำไมนะเจาะ
โอ้
ตัดคะแนนปาง30 คะแนน
<laughs> ตอน
ขอ
นะคะ
นี้คือปางลบ30 คะแนน
ยากๆนะพี่ไม้ขอยากๆ
ยากๆเลยเหรอ
กัดเล็บเลยตอนเนี้ยยาก
เยอะ
เอ้า
กัดเล็บอ่ะเอ้า
แล้วพี่ไม้ไม่เลือกล่ะ
มัวแต่เลือก่
อาอันนี้คือยาก
มัวแต่เลือกอ่ะ
อันนี้คือแบบ
ยาก
เอาลืม
จบเลย
ยาก
เลือกลืมเลือก
พี่ไม้ ที่โหลไปซะ
ยากเกินผ่านเลย
เซียนแป้งครับเซียนแป้งตอนนี้เซียนแป้งกำลังเลือกโจทย์นะคะเขาจะเลือกโจทย์มาเป็นอะไรเอ่ย
เงาะ
อืม
อืม คือเราอะพิมพ์แล้ว
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเป็นไง เป็นไง
ลำบากเลยคราวนี้ <laughs> มาเป็นสีเขียว
อะไรวะ
อ๋อ
ปั๊บ
อะไรอ่ะ
รู้เลยรู้แล้ว
อ๋อ
แต่พิมพ์ผิดเมื่อกี้
ไม่ผิด
มันคือ อ๋อ
ยังไงยังไง
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เตอร์ติด
ผลไม้ที่พวกเราไม่ปลูกกันแล้วผลไม้ที่พวกเราเบื่อมันอะ
อะไรวะ
เตอร์ติดเตอร์ติดที่จริงต้องสีเข้มกว่านี้หน่อยหนึ่งเออสีเข้มอย่างนี้อย่างนี้ถึงสีเข้มอย่างนี้ดิ
อะไรอ่ะ
จะวาดจนกว่าเพื่อนจะตอบถูกหมด
<laughs>
จะวาดไปเรื่อยๆจนกว่ารันจะตอบถูก
เห็ดลาเห็บ
เห็บไม่เห็บไม่เห็บ
เก็บมาละ
ผมไม่เคยปลูกต้นนี้เลยครับเนี่ย
รัน
พี่ลาเคยปลูกต้นนี้
เบอร์รี่เนี่ยร้านคือมันคือถูกแล้วแต่ร้านเขียนผิด
เออคำตอบคือบลูเบอร์รี
โอ้โห
บูรร่ีต่อไปตามพี่รันละ
รัน 996ครับ ขอยากๆนะขอยากอ่ะ
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
ฮะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะก็ตอบกล้วยแล้วไม่ถูกอ่ะ
ไม่ใช่ต้องดูในเกมดิ ในเกมต้นมันเป็นยังไง มันเขาอิงในเกมเลยนะเนี่ยโอ้โหใช้คู่สีในเกมเลยอ่ะเออจริงๆในเกมเป็นอย่างนี้จริง
อะไรวะ
อะ
ๆต้นที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจ
เพราะมันรกเพื่อนเก่งมากวาดเหมือนมากต้นเนี้ย
คืออะไรวะ
อะไรอันนี้พูดตรงๆนะไม่รู้
ใบว่า
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะไม่สูงต้นนี้มันจะไม่สูง
มูลิส
มีละมุดด้วย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ละมุด
มีละมุดด้วย
คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันละมุดอืม
มันชื่ออะไรอะไอ้ลูกนั้นน่ะไอ้ลูก
มาอะไร
มะยม
โอ้โหอุบาท
มะ โอเครู้แล้ว
มันอุบัติยังไงอันนี้มันมีจริงในเกมนะเว้ย
ไม่รู้ แต่ปกติเราไม่ได้เรียกมะเฟืองไง
ไม่แต่มันไม่ใช่เลยมันไม่ดูเป็นรูปดาวเลยอ่ะมันดูแย่อ่ะ
ไม่ในเกมมันเป็นผลแบบนี้จริง
เออ
เออในเกมผลหน้าตาเป็นอย่างนั้น
ผลมันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆอย่างนี้
แย่เกิน
เราใช้
ๆอ่ะหนูเริ่มก่อน
ภาษาอังกฤษเอาก็ได้นะ จริงๆแล้วอะ พี่ภาษาไทยโคตรยากอะ
เอาพิมพ์มาพูดได้ไหม
อ่ะ
ใครจะรู้ว่า star fruit คือ อ๋อ มะเฟือง แล้วที่ปางตอบถูกเพราะอะไร
อ่ะ
เพราะมันตั้งโจทย์ไง
เอ้า แล้วก่อนนะ
เออ
ไม่ใช
เอาแป้งรู้อะไรอ่ะ
่ อย่างนะอย่างอันนี้ มาทีละนิดมาทีละนิด
แล้วแป้งตอบถูกด้วยไง
ผมรู้ตั้งแต่หยวกของมันแล้วล่ะครับ
นี่ใส่ใบไปก่อน เอ้ยอย่าพูดว่าอยู่ดิ
อันนั้นคือหยวกเหรอ
มันเป็นหยวกได้ไงเห็นแท่งๆอยู่เดียว
เออ
นี
มันรู้ได้ไง
ไม่พี่แป้ง
่
แปลว่าเขาคือ
มันตอบกล้วยตั้งนานแล้ว
คนที่เซียนต้นกล้วยจริง
แป้งคือเซียนกล้วย
กูขอ
ไปครับพี่กิต
อืม
งั้นหนูตอบบ้างอะ
อืมอันนี้แล้วกันคือ
อะไรอะ
เฮ้ยสีออกอมแดงเหรอ
ผลไม้อะไรวะสีอ่อนเชีย
ๆเฮ้ยผมรู้
เฮ้ยอันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่า
อืม
อะไรอ่ะ
มีมีอ่อนกว่านี้ไหมมีอ่อนกว่านี้ไหมอืม
ไม่ใช่เหรอ
หนูรู้ละ
เครียดแล้วเนี่ยอยากร้องไห้แล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันใหม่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 คืออะไรวะ
เห็ด
ย่า
เออ
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรอะ
นี่แหละมันอันนี้แหละมันสีนี้แหละ
พิมพ์ยังไงวะ
มันอันนี้แหละ
<chuckles> มันพิมพ์ยังไงวะ
ผมก็เห็นวันนี้แหละมันคืออันเนี้ย
มัน
อะไรวะ
คืออะไรวะมันรู้แหละมันคืออันนั้นแหละ
พี่ต้องมีกระดูกข้างบนด้วย
<laughs> อ่าต่อของบนใช่ไหมอ่า
อ่ะ
แล้วต่อข้างบนแล้วก็ต่อซ้ายกับขวาเป็นเหมือนตัว
อ่า
X
อ้าว
อืม
อือหือ
ไม่เข้าใจ
อ่ะ
คล้ายๆธงโจรสลัด
อะไรวะ
มันเป็นอันใหม่เลยล่าสุด
ก็โบนน่ะก็โบนบอสซ่ามอ่ะแล้วมันไม่ถูกตัวไหนพิมพ์ไม่ถูกเหรอ
ภาษาไทย ต้องพิมพ์ภาษาไทย
ภาษาไทยอ่ะ
ไอ้ปามาใช้ภาษาไทย
โบนคืออะไร
ดอกกระดูกอะ
ว่ามันใช้ภาษา ว่ามันใช้ภาษาไทย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ผล
กระดูกผล
โอ้
กระดูก
กระดูกโอ้โห
เอ้ยหนูก็ใช้ต้นกระดูกไปดิ เนี่ยบอกเราตั้งเองลืมเอง
มาเปล่าวะ
ความมันใช้ภาษาไทยผลกระดูก
โหมีแต่ของง่ายๆอ่ะ
ปวดหัวเลย
อ่ะเราจะไปวาดอย่างนี้อ่ะ <chuckles>
หมดแล้วเหรอ
โอ้โห คืออะไรเนี่ย
อะไรวะ อ๋อ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เอ้า
หยิกเลยนะ
<chuckles>
ไม่เงาะดิเงาะมันไม่มีในเกมทุกคน เฮ้ย
<chuckles> รู้ยัง
อะไร ไม่รู้
รู้ได้แล้ว
เอ้าแล้วทำไมผมพิมพ์ผิดหรอ
อุ้ยอันเนี้ยที่ผมพิมพ์ผิดอ่ะที่ผมพิมพ์ผิดอ่ะ
<chuckles>
นั่นแหละแต่พี่พิมพ์ว่าพี่พิมพ์ถูกแต่มันไม่ถูกสักทีวะ
โอ้
มาเป็นอะไรพี่กิตมันมาเป็น
อะชืบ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 
คำตอบคือ
มีขนมีขน เอ้
ว้า
เออ
ย
ย
รอบแรกมีผลรอบนี้มีต้น
เอ
<chuckles>
อตลกอ่ะ
ยอดไหมล่ะ
ตามไม้นะจ๊ะ
ไม่นะจ๊ะทำไมนะจ๊ะ
เฮ้ย
เลือกด้วยนะพี่ไม้เลือกด้วยนะ เฮ้ยอยู่แล้ว
เฮ้ย เกินวะ
เอา
อื
อุ้ย
เฮ้ย
ม อืม
เฮ้ยไม่เขียนยังไงวะทำไมมันไม่ได้อ่ะ
ประเทศ
โอ้โห
เอ้
ผมพิมพ์แต่มะเขือ
ยสุดยอิ
ง่ายเก น
ด
พิมพ์ผิดโหพิมพ์ตั้งแต่ตอนแรก
ลืมคำว่าเทศ เออ
อู้
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เห็นว่าอย่างงี้ป่ะ ใช่ไหมอ่ะ
ใหม่เหรอ
เย้
อ๋อ
วู
คือดอกอะ
ฮะ
้
ไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> วาดผิด
อะ
โอ้โห
อ๋อแปลว่าผิดแล้วตุ๊กเจตอบถูกได้ไงอ่ะ
แล้วคน ถูกตายได้ไง
เออทายได้ไงวะ
เราเก่งไง
อ๋อ
<laughs>
วาดผิดอ่ะ
อ๋อ
โหเอ้ยแป้ง
มันคือต้นเล็กๆอ่ะ
ใช่ใช่มันคือตัวเล็ก
แต่ไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษอ่ะ
วาดผิดอีกแล้ว
แต่มันต้องใส่สีลงไปด้วยใส่สีลงไปด้วยพี่กิตเพราะชื่อมันเป็นแบบนั้นจริงๆชื่อมันต้องมีสีด้วย
เอา
ๆทิปลิป
อ๋อ
พี่ไม้พี่ลานนั้นไม่ใช่ดอกทิปลิป
งอ
ปวดหัว
เดี๋ยวทิวลิปสีส้ม
บอกแล้วสีส้มสีเส้นโอ้
ดอกทิปลิป ดอกใส่สี
ร่อนร่อนร่อน
ปวดหัว
แล้วแป้งวาดอะไรตอนแรกก็ต้องตอบที่
<laughs> ตอนแรกนึกว่าไอ้ตัวมันดอกไอ้ดอกบานๆอ่ะ
เจ๊ผิดมาสองรอบแล้วนะ วะ
ต้นกั้ง
<laughs> เจ๊แป้งเน้นเร็วอ่ะไม่เน้นถูก
<laughs>
เฮ้ยเอาไอ้ใช่ปะวะ
อืม
ใช่เหรอ เอ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
ไอ้แป้งตอบถูกได้ไงอะไรมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้ทุเรศ
เฮ้ยมันคือนี่ปะ
ไอ้ทุเรศไม่ใส่สีเพื่อนก็ไม่รู้หรอก
คืออะไรอ่ะ
ไม่ใส่สีไม่มีทางรู้เด็ดขาด
หนูว่าน่าจะใช่แต่หนูเขียนไม่ถูกอ่ะ
<laughs>
เขียนยังไงอ่ะ
เอ้ย
รันว่าทุเรศอะจนพี่กีดถ่ายเป็นทุเรียนนะ
ถูกเว้ย ถูกเฉย
เขียนยังไง
เธอก็ถ่ายทุเรียน
อ่ะ
<chuckles>
หนูเขียนไม่เป็นหนูเขียนสับปะรดไม่เป็นอ่ะ
มันคือต้น อะไรอ่ะสับปะรดเหรอ มันสับปะรดเหรอ
ได้ข่าวว่าคิดโจทย์เองไม่ใช่เหรอ
มันดูไม่เหมือนสับปะรดเลย
เออมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่คล้ายเลยนะอันนี้คือแบบ
อ๋อคล้ายในเกมโอเคโอเค
ลอกมาเลย
อ่ะ
อ่ะไอ้ทิวลิป ดอก
เย้
อืม
เอ้ย
เอ้ยโหคะแนนจุ๊บแจงมันแซงหนูไปแล้วอ่ะ
พี่กิตเอาดีๆอ่ะหนูจะใบ้อันสุดท้าย
อ้าว
อุ้ย
ให้พี่กิตอืม
จริงๆไอ้ตรงนั้นมันควรมาตั้งแต่แรกไง
ไม่ถ้ามันมาตอนแรกเดี๋ยวรู้กันเร็วเกิน
เออ มาหลังเรือ
มึง
คือ
ดอก
ไม่
พิมพ์
ไม้สีเหลือง
แล้วประเด็นคือไม่น่าวาดอย่างนี้อะมันวาดอย่างนี้ทุเรศ
<chuckles> หวาด
อ๋อเอ้า
ใหญ่มาก หันหน้าเข้าแสงอาทิตย์
พี่พิมพ์ผิดขอโทษโทษ คือพี่พิมพ์ผิด พี่เป็นดอกไม้
เย้ และในครั้งนี้นะคะผู้ชนะก็คือแจ้งที่สองคือปานแล้วก็ที่สามคือพี่แป้งนั่นเอง้ค่ะหวังว่า
โอ
โอ
เพื่อนๆคงจะชอบกั้นนะ
ผมแค่ไม่ได้พิมพ์คำว่าดอกอะถ้าพิมพ์คำว่าดอกตามตะวันตั้งแต่แรกก็คงชนะไปแล้ว
โอ้
โอ้โหคะแนนคุณกับผม
เออ
เออ
ห่างกันตั้งเยอะก็ครั้งนี้เนี่ยพวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบให้พวกเราเล่นแบบนี้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าครั้งต่อไปอยากให้เราวาดรูปธีมอะไรสำหรับครั้งนี้พวกเราทั้งหมดเนี่ยคงต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาที่พวกเราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้พลาดกันนะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายบายพี่
บาย
อะไรอีกเนี่ยวาดอะไรอีกเนี่ย
กิตกำลังวาดอะไรอ่ะ